วันนี้นะครับผมเภสัชกรกิติพจน์ไพบุตรนะครับ จะมาสอนการใช้ยาพ่นสูดนะครับ ยากดพ่นสูดของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็คือกลุ่มที่ใช้บรรเทาอาการนะครับ หรือยาขยายหลอดลมนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายาฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ใช้กรณีที่เรามีอาการหอบนะครับ เหนื่อยหรือว่ามีอาการที่ต้องใช้ยาฉุกเฉินครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นยาที่ใช้สำหรับควบคุมอาการนะครับ กลุ่มยาควบคุมอาการจะเป็นหลอดสีม่วงแบบนี้นะครับอ่าซึ่งยาควบคุมอาการเนี่ยมันจะมีสเตียรอยด์เป็นส่วนผสมนะครับ ตัวสเตียรอยด์เนี่ยจะทำให้เกิดฝ้าขาวที่ปากได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ทุกครั้งนะครับ ก็คือให้บ้วนปากแปรงฟันทุกครั้งหลังใช้ยานะครับอ่าสำหรับยากดพ่นสูดนะครับ เราจะมีอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะนี้นะครับผมอ่าจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนนี้คือส่วนของตัวยานะครับที่อยู่ในกระบอกนี้นะครับ และส่วนนี้นะครับก็คืออุปกรณ์นะครับที่ใช้นำส่งยาเข้าไปที่ปอดของเรานะครับ เวลาที่มันพร้อมใช้เนี่ยมันจะอยู่รวมกันนะครับในลักษณะนี้นะครับ ก็คือประกอบลงไปข้างในนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับขั้นตอนการใช้เนี่ยขั้นตอนแรกเลยนะครับ เปิดฝาออกนะครับอ่าเปิดฝาครอบออก แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เขย่านะครับในแนวตั้งฉากนะครับ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ เพื่อให้ผงยาข้างในเนี่ยมันกระจายตัวนะครับ เพื่อจะได้กดออกมาแล้วเราจะได้ได้ยาอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้ให้พ่นลมออกทางปากนะครับ เพื่อให้ปอดเราเนี่ยสามารถรับยาเข้าไปได้เต็มที่เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยอมกระบอกยานะครับ แล้วก็กดพร้อมกับสูดเข้าไปอ่าวิธีการทำก็จะทำในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับเมื่อเราสูดยาเข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากั้นหายใจอย่างน้อย สิบ วินะครับ เมื่อเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อครบถึง สิบ แล้วนะครับ เราก็ค่อยผ่อนลมออกจากทางปากหรือทางจมูกนะครับ การที่กั้นหายใจเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นการที่เราสามารถทำให้ยาเนี่ยมันคงอยู่ในปอดเราได้นานที่สุดนะครับ ไม่ให้ออกมากับลมหายใจที่เราจะพ่นออกนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดปากกระบอกนะครับ ก่อนเก็บนะครับ ทุกครั้งนะครับ ด้วยกระดาษทิชชู่ที่แห้งนะครับ และปิดฝานะครับ ถ้าหากเรานะครับจะต้องพ่นยามากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็ให้ห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อที่จะได้มีช่วงเว้นว่างนะครับสำหรับพ่นยาที่กรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถสูดยาได้เองนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยตัวนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่า spacer เนาะที่ใช้สำหรับช่วยในการสูดยานะครับสำหรับวิธีใช้นะครับ ก็อ่าตัวยาตัวนี้นะครับ เราก็เขย่าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเปิดฝานะครับผม แล้วก็ประกอบตัว spacer นี้เข้าไปนะครับ โดยการประกอบนะครับ เราก็จะให้ตัวที่ช่องจมูกตรงนี้มันจะเป็นเบ้านูนขึ้นมานะครับ หันขึ้นด้านบนนะครับ เพื่อที่จะประกอบเข้ากับจมูกนะครับ ประกอบเข้ามากับจมูก แล้วก็กด แล้วก็สูดหายใจเข้าออกช้าๆ กดแล้วก็สูดหายใจเข้าออกช้าๆประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้กดยาไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็เก็บทำความสะอาดนะครับ ล้างโดยที่ไม่ต้องขัดหรือว่าถูเจ้าตัวอุปกรณ์นี้นะครับ ล้างผ่านน้ำเฉยๆนะครับ ส่วนตัวกระบอกนี้นะครับ ก็เช็ด นะครับ เพื่อใช้ ทิชชู่แห้งนะครับ เช็ดนะครับ เพื่อไม่ให้ ตะกอนยาเกาะบริเวณตัวอุปกรณ์นะครับ และทีนี้นะครับสำหรับตัวคนไข้เองนะครับ ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดใบหน้านะครับ ที่สัมผัสกับยานะครับ พร้อมกับบ้วนปากแปรงฟันทุกครั้ง หลังจากใช้ยาตัวสเตียรอยด์นะครับ เหมือนเดิมครับผม ครับ